น้องเรานะครับ
ไหนครับ
บ้านหมุนน้อยปู
โอเค พาทุกคนไปดูหน่อยครับ เดินไป
ข้างใน
ก็เดินไปข้างในครับ
ประเทศจีนเลย
<laughs> ทางนี้ลูก
ครับจะว่าไปไหว้พระดอยสุเทพครับ
โอเคครับ เราขึ้นบันไดใช่ไหมครับ เราไม่ขึ้นกระเช้าเนาะ โอเค พาไปหน่อยครับ ระวังเหยียบหมา ไปเลย <laughs> ไปต่อครับ
มันมาได้อีกยาว
บันไดอีกยาวไกลเลยครับผม ต้องขึ้นไปสุดนู่นเลยนะคะน้องๆ พร้อมไหม ไปกันค่ะ คิดว่าเราจะใช้เวลากี่นาทีฮะป๊าป๊า
ประมาณไม่ถึง10
นี่มีแซง มีแซงด้วย ทามครับเราต้องชิดขวาลูก ซ้ายคนลงครับ มืดหน่อยนะคะน้องๆ ตอนนี้เวลา 6:06ค่ะ
โอ้โหเมื่อยกว่าที่บ้านไม้ไผ่
<laughs> ออกกำลังกายไง เพราะน้องธามไม่ได้ออกมาหลายวัน ใช่ไหม
ถ้าออกกำลังกายยังเมื่อยใช่ไหม
ใช่ครับ โอ้แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว รู้สึกยังไงบ้างครับ อีกนิดเดียวเอง น้องธามเก่งมาก เดินเอง ถึงแล้ว น้องๆเหนื่อยมาก สุดยอดเก่งมาก ฮู้ไหม นี่มีคนเหนื่อย ไปดู ไปถามดิ เหนื่อยไหม ถามป๊าป๊าดิคะ <laughs> น้องธามเหนื่อยไหมครับ <laughs> ชิลมาก ซื้อดอกไม้ก่อนครับ แล้วน้องธามไม่เหนื่อยเลยใช่ไหมลูก ไปเดี๋ยวเราไปเดินเวียนเทียนรอบพระธาตุดอยสุเทพมีเหนื่อย3รอบนะคะ ไป ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนทุจ้า โอเค ไปได้ครับ 3รอบก่อนครับแล้วค่อยมาวาง
ศูนย์รอบเลย
เดินไปก่อนครับ ถูกต้องแล้วครับ
สี่เหลี่ยม หนึ่งยัง
ยังครับยังไม่ถึงตรงนั้นครับ ยังเลยครับ
ได้แล้ว
หนึ่งรอบ หนึ่งรอบแล้ว
หนึ่งรอบ
ไป
1,000
เดินไปครับ
100 300 300
ทำขาไปทางนี้ลูก ลื่นปื๊ดเลยใช่ไหม ตามพาไปไหว้พระในวิหารนะครับนั่งลง ทูจ้าก่อนเร็วทูจ้าลองทำทูจ้าก่อนครับทูจ้า3 ครั้ง เก่งมากสวยมากเลย เราจะเดินไปดูวิว ในเมืองเชียงใหม่กันนะคะ จากข้างบนดอยสุเทพเลยน้องๆ เดินไปเลยครับลูกทาม ทูจ้ายังทูจ้าก่อนครับทูจ้าโอเค ขอทุกอันเลย โอเค
อันนี้หนูลืมเขาเบาๆ
ครับ เดี๋ยวเราลงไปดูวิว ตรงนู้นกันค่ะน้องธามพาเพื่อนๆไปดูองค์พระยืนสวยๆก่อน นู่นตรงนู้นเลยครับ สวยไหมทุกคน เห็นไหมคะ สวยมากเลย มองไม่ค่อยเห็นน้องธามนี่วิวในตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะจากบนดอยสุเทพนะคะ โอ้ยไฟเยอะมากเลย
กว้างมาก
แสงไฟกว้างมากๆ
ไปแล้วกันได้
ครับ
ถ่ายจักรยานเต็มโลกเลยนะ เมื่อยไหม
เมื่อยสิครับ
เมื่อยมากเลย
ใช่แล้วครับสวยมากเลยค่ะน้องๆ ไปลานชมวิวนะคะแล้วถ้ามันเป็นอ๋อไม่ได้เป็นบันไดเป็น ลาบลงไป <laughs> สไลเดอร์ไปเลย โอ้สวยมากเลยน้องๆ น้องธามอยู่นี่ <laughs> มืด มองไม่เห็นหน้า <laughs> มาชมวิวนะคะ นี่
โคตรกว้าง
กว้างไหม
กว้างเกิน
กว้างเกิน
มีร้าน
ครับเสาแต่ละเสาไม่เหมือนกันนะ ลายไม่เหมือนกันอันนี้
สมัยก่อนช้างก้านกล้วยอะสมัยก่อนช้างก้านกล้วย
เสานี้มีช้างก้านกล้วยเหรอ แล้วอีกเสาหนึ่งเป็นยังไงครับดูสิ นี่น้องๆ
พระ
แต่ละเสาจะไม่เหมือนกันนะคะ
คนตา ไล่ออกไปเลย
ลายนี้ลาย <laughs> น้องธามครับ
นี่เลยนี่
ลายนี่ดูแล้วครับ ดูข้างบนนะคะน้องๆ โอ้ <laughs> มี โอ้ย แสงแดด เอ้ย แสงไฟ <laughs> มีพูดผิด อ่ะไปครับ
อยากกินน้ำปลาแล้วอะ
โอเคครับ ไประวังสเต็ปนะ ระวังล้มนะ กำลังเดินลงนะครับ โอ้เลยเดินขึ้นเองแล้วก็ต้องเดินลงเอง
ทำไม ทางลงน่ากลัวกว่า
น่ากลัวไหม
น่ากลัว
<laughs> สูงมากเลยครับ
ทางขึ้นไม่ได้ คลิปบอยหรือนี่แหละค่ะบ๊ายบาย
จบด้วยน้ำมะพร้าวชื่นใจเลย อย่าใส่ไปใส่มาเดี๋ยวน้ำหก บ๊ายบายทุกคน ขอบคุณที่รับชมคลิปน้องธามนะครับ <laughs>
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องธามด้วยนะคะขอบคุณครับ